กองทัพของสหราชอาณาจักร ณ ปี 2025 มีกำลังพลรวมอยู่ที่ประมาณ 148,500 นาย รวมทหารกองหนุนอาสาสมัครอีก 31,967 นาย ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 เหล่าทัพหลักได้แก่ 1. กองทัพบก มีกำลังพลประมาณ 82,000 นาย แบ่งเป็นหน่วยย่อยได้แก่ หน่วยทหารราบ หน่วยยานเกราะ หน่วยทหารปืนใหญ่ ฝ่ายวิศวกรรมหลวง ฝ่ายสื่อสาร กองกำลังโลจิสติกส์ แพทย์ทหาร และหน่วยรบพิเศษอื่นๆ 2. กองทัพเรือและนาวิกโยธิน มีกำลังพลประมาณ 34,000 นาย แบ่งเป็นหน่วยย่อยได้แก่ กองเรือผิวน้ำ กองเรือดำน้ำ หน่วยอากาศยานของกองทัพเรือ นาวิกโยธิน และกำลังพลสำรอง 3. กองทัพอากาศ มีกำลังพลประมาณ 32,500 นาย แบ่งเป็นหน่วยย่อยได้แก่ หน่วยฝูงบินรบ หน่วยการให้ข้อมูลการเฝ้าระวังการค้นหาเป้าหมายและการลาดตระเวน หน่วยลำเลียง หน่วยรักษาความปลอดภัยภาคพื้น และกำลังพลสำรอง นอกจากนั้นยังมีหน่วยรบพิเศษของสหราชอาณาจักร ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติการลับและภารกิจที่มีความเสี่ยงสูง ซึ่งก็จะมี 1. หน่วย SAS เป็นหน่วยรบพิเศษของกองทัพบก มีชื่อเสียงในการปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายแล้วก็ภารกิจลับต่างๆ 2. หน่วย SBS เป็นหน่วยรบพิเศษของกองทัพเรือ เชี่ยวชาญด้านการปฏิบัติการทางทะเลแล้วก็ชายฝั่ง 3. หน่วย SRR เป็นหน่วยลาดตระเวนพิเศษ ทำหน้าที่ในการสอดแนมแล้วก็รวบรวมข่าวกรอง 4. หน่วย SFSG เป็นหน่วยสนับสนุนการปฏิบัติการหน่วยของหน่วยรบพิเศษ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะคะ เราจะมาดูอาวุธยุทโธปกรณ์อันทรงพลังของกองทัพสหราชอาณาจักรกัน
There are three elements.